สวัสดีค่ะ ชาวขับรถขับของคนรักรถนะคะ วันนี้อันนาอยู่ในงาน Motor Show 2023 Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 ค่ะ เอาจริงวันนี้เนี่ยอันตั้งใจจะมาหารถ EV สักคัน มีงบอยู่ในใจประมาณ 500,000 ต้นๆค่ะ แล้วก็ได้นัดเซียนรถที่หล่อสปอร์ตใจดี อย่างอาฉางนะคะ มาให้คำแนะนำแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้อันจะหลอกให้อาซื้อรถให้อันค่ะ
รู้สึกยินดีมากเลยนะครับที่ได้มีหลานสาวน่ารักมาร่วมอยู่ในงานในวันนี้ที่แล้วมา10 กว่าปีเนี่ยเว็บไซต์ไทยรัฐ ออนไลน์หน้ายานยนต์เนี่ยฮะแห้งเหี่ยวสิ้นดีฮะวันนี้ได้น้องแอนนามารู้สึกว่าสดชื่นมากเลย
เพราะงั้นต้องมาทุกเทปแล้วล่ะค่ะอาค่ะ
ยินดีนะคะ
ค่ะ
สรุปแล้วในใจเนี่ยที่แอนนามาดูรถในวันนี้เป็นยังไงบ้างมีรถอะไรในใจมั้งมีสเปคอะไรพอที่จะบอกอาได้ไหม
สูง ขาว ตี๋ เกาหลี
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นสเปคผู้ชายที่เดินอยู่ในงานแล้วเดี๋ยวอาพาไปดูรถที่เหมาะกับแอนนาในวันนี้ดีกว่าซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่กำลังทำตลาดอยู่ในประเทศไทยไปเดินไปดูกัน
โอเคไปค่ะ ขับรถตอนอาขาหนูอยากได้รถ คือมองคันนี้เนี่ยเห็นปุ๊บว่ามันน่ารักเหมาะกับหนูเลย แล้วก็ราคาก็ดีอ่ะ หนูอยากแบบเข้าไปดูข้างในแล้วอ่ะ
ก็ 540,000 เดี๋ยวดูข้างนอกกันสิใจเย็นๆ คันนี้เนี่ยเขาก็มีสติกเกอร์
ค่ะ
wrap เพื่อให้มันดู look young ก็คือวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นการทำงานเป็นการทดลองใช้เป็นครั้งแรกซึ่งสิ่งที่รถไฟฟ้าดีก็คือมันไม่ปล่อยมลพิษ
ค่ะ ค่ะ คือสวยด้วยน่ารักด้วยรักโลกด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเอาจริงๆนะน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็เป็นลายคิคุอาโนเนะนะคะเนต้าวีเนี่ยส่วนใหญ่จะดีไซน์ออกมาให้ใช้งานในเมืองเป็นหลักเพราะว่าแบตเตอรี่เขามีขนาดไม่ใหญ่มากมันก็จะวิ่งได้ประมาณสัก
โอ๊ยเพราะว่าแบบ เออ ค่ะ
380 กิโลเมตรหักกบลบนี่เนี่ยตัดออกไปเลย 80 กิโลวิ่งได้ประมาณ 300 ไปได้ประมาณพัทยาก็ต้องชาร์จแล้ว
หนูกำลังคำนวณอยู่ ถ้าบอกเป็นจุดแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายค่ะ
แล้วถ้าเป็นคนที่ขับเร็วอ่ะมันก็จะกินแบตเพราะฉะนั้นเราต้องไปเรื่อยๆ
หนูอยากเข้าไปดูแล้วหนูอยากจะเข้าไปนั่งข้างในนั่งข้างหลังเพราะว่า
เดี๋ยวเปิดให้เข้าไปดูเลยว่าข้างในเป็นยังไง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกัน
นั่งสบายมากเลยค่ะแล้วหนูเป็นคนตัวสูงอะค่ะพื้นที่แบบบริเวณหัวแบบเลสรูมเหลือเยอะมากขาหนูยาวไงเบาะก็นิ่มด้วยอะเขาออกแบบมาแบบ
เขาเรียกว่า comfortable ก็คือนั่งสบาย ค่ะ
ไม่ได้นั่งสบายธรรมดานะคะอาชานั่งสบาย
โดยที่เขาพยายามจะดีไซน์
ค่ะ
สันหลังคาเนี่ยให้ยกสูงขึ้นเพื่อ
อ๋อนี่ไง
ให้ความรู้สึกโปร่ง
ใช
ไม่อึดอัดแล้วก็ไฟเนี่ยเป็นทัชสกรีน
่ คือสาวๆจะต้องชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าเวลาเราแบบว่าขับรถไปทำงานหรือว่าแบบต้องการที่จะไปเรียน
อ่าฮะ ค่ะ
อะไรใดๆหรือว่าไปเดทค่ะ
อ่าฮะ
เราจะชอบแต่งหน้าในรถแบบเบาๆคือสวย 100%
เพราะเป็นไฟขาวอ่าฮะ
สวย 300% แบบ
ใช่ค่ะ
ปัดไปแล้วผู้ชายไม่ตกใจ
อันนี้ก็เป็นจอ
ค่ะ
14.6 นิ้วเป็นจอที่รวบรวมฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานของรถยนต์คันนี้
เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ขัดคอขัดนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูปกติหนูไม่เคยขับรถไฟฟ้าแบบ100%เลยอะคือปกติจะขับแค่ไฮบริดใช่ไหมแล้วเราก็จะเริ่มกังวลสำหรับแบบมือใหม่ในการขับรถไฟฟ้าว่าเอ๊ะเราจะขับไปที่เนี่ยเป้าจุดหมายอะแล้วเราจะขับไปได้นานอีกแค่ไหนยังไงคือเราสามารถดูได้ผ่านจอเลยเขาบอกแบบ
ค่ะ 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 อืม
real time เลยเหรอคะ
ใช่บอกแบบ real time เลยบอกระยะการใช้งานของแบตเตอรี่ไฟในแบตเตอรี่ที่ค่อยๆลดลงไป
แล้วถ้าหากว่ามันจะหมดแล้วอะไฟฟ้าจะหมดแล้วเราจะดูผ่านจอได้ไหมคะว่าใกล้ๆที่เนี่ยจะมีที่ชาร์จที่ไหนอะหนู
ใช่ก็จะมี เราก็จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ในโทรศัพท์ก็จะมีแอปเกี่ยวกับสถานีชาร์จ
อ๋อ
ระยะเวลาในการที่จะไปถึงจะมีสถานีที่ชาร์จของปตทของ EGAT
อ๋อ
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงหน้าจอเขามีนัดหมายการชาร์จแหล่ง่จ่ายไฟภายนอกคือแบบว่ามีให้บริการครบคือหนูถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของที่ชาร์จหรือว่าเรื่องของเวลาในการขับรถระยะทางที่จะไปถึงไม่ต้องกังวลแล้วตอนนี้
ใช อ่าฮะ กังวลนิดนึงก็คือเราต้องจองทำการจองในแอปก่อน
ค่ะแล้วถ้าหากว่าหนูขับรถอยู่แล้วยังไม่ถึง station ที่ไปชาร์จแล้วแบตเขาหมดจริงๆหนูจะต้องทำยังไงอะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินของรถสไลด์ไว้
อ๋อ
เพราะมันไม่สามารถที่จะลากหรือเข็นให้มันติดได้ในเมื่อแบตเตอรี่มันไฟไปได้หมดไปแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
รถไฟฟ้าเนี่ยคือข้อเสียของเขาก็คือ เราไม่สามารถที่จะเอาน้ำมันมาเติมหรือเอาไฟฟ้ามาเติมให้เขาในจุดที่เราจอดตายอยู่โดยที่ไฟหมดได้
นี่อันนั่งมาตั้งนานแล้วค่ะคุณอา
ค่ะ
แล้วอันอยากจะเห็นว่าเกียร์เขาอยู่ไหนปกติถ้ารถทั่วไปเกียร์จะอยู่ตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีที่ว่างแบบเนี้ยค่ะใช่ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าจีนเนี่ยจะใช้เป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เนต้าเนี่ยย้ายตำแหน่งของ
ค่ะ
paddle gear เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ค่ะเฮ้ยจริงเปล่า
ฮะเหมือนกับคล้ายๆกับรถ Mercedes-Benz ก็คือ
อ่า
เราก็ดันลงไปมันก็จะเป็นดีใช้งานง่ายครับ
แต่ว่าอันติดอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยอันน่ะจะมีพวกกล่องรองเท้าสเก็ตบอร์ดแล้วก็พวกสัมภาระใดๆแบบเยอะแบบ300%เลยอะแล้วรถคันนี้เนี่ยจะจุไหวไหมอะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างหลังเขาเนี่ยจะใส่อะไรได้บ้าง นี่ก็คือทรงที่อาบอกว่ามันเหมือนกล้วย คือมันจะโด่งๆท้ายมันจะโด่งๆแล้วเป็นรถที่ถ่ายรูปให้สวยยากมากแต่มันก็ ด้วยความที่หลังคามันโด่งเนี่ยเมื่อกี้เราเข้าไปนั่งมันก็จะโปร่ง
แต่มันเข้ากับหนูอยู่นะอา
โอเค <laughs> ลองเปิดฝากระโปรงดู
อ่ะโอเคค่ะ
บอกว่าเป็นคนที่มีของเยอะมาก ก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของได้ประมาณนี้นะคะ
เซิร์ฟสเก็ต
ค่ะ
กล่องรองเท้า
ไหวไหม
เยอะมากแสดงว่าอันเนี้ยตอบโจทย์หนูละเพราะว่าของหนูเยอะจริงๆแต่ว่าอาหนูมีอีกคำถามหนึ่งอะค่ะคิดอยู่ว่าคันนี้เนี่ยจะเหมาะกับหนูจริงๆไหมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะเห็นหนูเรียบร้อยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
พอเรียบร้อยอาบอกไม่ใช่ละ จริงๆแล้วหนูอยากรู้ว่า เขาจะไปกับหนูได้ทุกที่ไหมหนูอยากจะหารถที่ไปกับหนูพร้อมที่จะลุยเหมือนหาผู้ชายเลยนะตอนนี้เอาจริง <laughs> พร้อมที่จะลุยขึ้นเขาลงห้วยไปทะเล
ขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นป่าใดๆ
ระยะมันแค่300หนูจะเอาอะไรกับมันนักหนา540,000หนูจะไปทั่วไทยไม่ได้นะ
ก็เขาน่ารักเขาดูกระทัดรัดแล้วเขาก็ใส่ของได้เยอะเขาก็ลุยน้ำได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบมันดีที่สำคัญคือราคาดีมาก
<laughs> แต่เดี๋ยวถ้าชอบขับรถเที่ยวเวลาวันหยุดออกทางไกลไปเที่ยวกับเพื่อนๆใช้ระยะทางประมาณ
ค่ะ
400-500 โลเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า
เอามีอีกเหรอ
มีอีก นี่คือ MG4 Electric ชื่อในเมืองจีนเขาเรียกว่า MG มู่หลานสีแจ่มมาก
ต้องฮอตมากๆเลยแน่เพราะว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยคนยังดูไม่หยุดเลยอะ
ก็เป็นรถที่อยู่ในความสนใจแล้วก็ราคามี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ มีรุ่นดี 869,000 บาท กับรุ่น X 969,000 บาท แพงขึ้นมาอีก100,000คันที่เราไปดูเนี่ยก็ออกเป็นแนวน่ารักแต่คันนี้ออกมาในแนวสปอร์ตแล้วทำระยะทางได้ประมาณ 125 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้มีความโดดเด่นก็คือ MG เนี่ยย้ายมอเตอร์ขับเคลื่อนไปอยู่ด้านหลัง คล้ายๆกับรถขับหลังของฝั่งยุโรปที่เขานิยมกัน
พูดแล้วก็อยากจะเห็นทั้งคันทุกอย่าง เพราะว่ากำลังหาเรื่องตัดใจจากคันแรกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูว่าเขามีอะไรกันบ้างเจ้า MG4 มาดูด้านนี้เลย
ไฟสวยมากเลย
ค่ะ อันนี้เป็นไฟ LED แล้วก็มี Daytime Running Light เนี่ย ทั้งหมด 6 ชิ้นเนี่ยเรียงติดต่อกัน แล้วก็มีไฟ LED อยู่ข้างใน ล้อแม็กนี่ก็ทำออกมาในสไตล์ Aerodynamic เพื่อไม่ให้ลมมันเข้าไปในช่องล้อมาก ลดแรงต้านของกระแสลม กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำแล้วก็ทริมของขอบด้านใน เนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมด เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในกัน
โอเคได้ค่ะไป
ค่ะ ไป
ก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคันนี้เนี่ยต่างกับคันแรกเลยนะคะคืออาจจะต้องเลือกระหว่างแบบความน่ารักน่ารักความแบบสปอร์ตแล้วก็
ค่ะ ใช่
มันก็ดูแบบหรูหราด้วยชุดแต่งแบบแวววับเลยอะ
นี่ก็เป็นจอใช้งานก็จะควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์แล้วก็ดูการใช้งานของแบตเตอรี่อะไรต่างๆแล้วก็มีจอภาพมาตรวัดอยู่ตรงหน้าคนขับพวงมาลัยก็ปรับได้ขึ้นลงแล้วก็สี่ทิศทางเลยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ให้มาค่อนข้างเยอะเลย
กว้างด้วยนะคะอา
ก็นั่งสบายนะดีไซน์ของแนวหลังคาเนี่ยเกือบทุกคันจะยกให้มันรู้สึกโปร่ง
แล้วเรื่องระบบการขับขี่อะคะอา
สิ่งที่ MG4 มีให้ก็คือความแม่นยำของพวงมาลัยกับช่วงล่างที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบอันเนี้ยใครขับก็ชอบนั่งสบายไหม
สบายนะคะอาแต่หนูก็ยังแบบว่าอยากจะรู้ด้วยว่ารถคันนี้มันเก็บของได้เยอะไหมอะเพราะว่า
ค่ะ เดี๋ ยวเราไปดูข้างหลัง นี่ก็เป็นส่วนท้ายของเจ้า MG4 Electric หรือที่เราเรียกกันในเมืองจีนว่ามู่หลานนั่นเองมีทั้งหมด5สีก็คือสีฟ้าสีเทาสีแดงสีดำแล้วก็สีขาวจุดที่ดีไซน์ออกมาคล้ายๆรถสปอร์ตก็คือ spoiler roof ก็คือสปอยเลอร์ส่วนท้ายของหลังคานะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยออกแบบได้โฉบเฉี่ยวมากทำให้บั้นท้ายของรถเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระนะฮะ
ข้างใน ใช่ไป
900,000 ยังไม่ถึงล้านเพราะฉะนั้นยังเป็นอัตโนมืออยู่ค่ะ
อ่า
เราต้องยกเองแต่ก็มีระบบผ่อนแรงไม่ต้องดันออกแรงดันนะคะนี่ก็เป็นพื้นที่เก็บของของเขา เนี่ยเบาะหลังก็
นิ่มนะ
ใช้ได้นะแล้วก็เขายังมีใส่ของกระจุกกระจิกมาให้ด้วยเห็นไหมชอบไหม
หนูก็ชอบนะคะ แต่หนูอ่ะกำลังลังเลอยู่ค่ะหนูว่าหนูไปเอาคันแรกดีกว่า
ค่ะ เอาอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งตัดสินใจสำหรับเนต้าวีแล้วก็เจ้า MG4 Electric เพราะว่าอายังมีตัวเจ็บรออยู่เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกบูธหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เองอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มี performance ดีที่สุดในประเทศจีนแล้วก็มีคนที่ให้ความสนใจมากที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูอีกแบรนด์หนึ่งกัน
BYD ก็ดีค่ะ
Build Your Dream เนี่ยนะ
จริงเหรอ
เขาทำรถเพื่อจะ เอาชนะรถคู่แข่งที่อยู่ในฝั่งยุโรปและทำออกมาได้ดีเรามักจะติดคำว่าสินค้าจีนซึ่งยังไม่ได้รับความเชื่อมั่นเท่าที่ควร
ใช
แต่
่
เมืองจีนเองเทคโนโลยีของจีนเองก็พยายามที่จะทำให้ สินค้าของเขาที่ออกไปขายทั่วโลกเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ตรงใจทุกคันเลยค่ะ คันนี้ยังไงอะ
คันนี้เป็น Build Your Dream เป็นแบรนด์จีนที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมียอดขายสูงที่สุดในประเทศจีนแล้วก็เป็นรถที่มี ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เรียกว่าดีที่สุดในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาขายในบ้านเราอันนี้ต้องยอมรับแม้กระทั่งเทสลาเองยังอยากได้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ของรถรุ่นนี้มี2รุ่นให้เลือก
ค่ะ
รุ่น Standard Range 1,900,000 วิ่งได้ประมาณ400กิโลรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Extra Range 1,190,000 วิ่งได้ประมาณเกือบ500กิโลเมตรต่างกันที่แบตเตอรี่ทุกอย่างเนี่ยของรถเหมือนกันหมดเลยความที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่มีรูระบายอากาศแล้วกระจังหน้าก็จะปิดทึบอย่างนี้แล้วก็เป็นไฟ
โอ้ย ในการวิ่ง แบตเตอรี่ ค่ะ
LED แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะวิ่งทั้งเส้นเลยเขาเรียกดีไซน์ของรถรุ่นนี้ว่า
สวยอ่ะ
Dragon Face หน้ามังกร
ถ้าเขาเปิดประตูเมื่อกี้แอบแบบว่าลองดูแล้วจะเป็นมังกรเลยนึกภาพมังกรออกไหมจะมีแบบว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็หน้าแบบเฉียวๆหน่อย
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ซื้อรถก็จะชอบพวกหลังคาซันรูฟคันนี้ไม่ได้เรียกซันรูฟเรียกว่า
ค่ะ
panoramic roof ก็คือเป็นผืนหลังคากระจก
คันนี้มีกล้องไหมคะ
มีกล้อง4ตัวเป็นกล้องเขาเรียก Around View Monitor ก็คือนี่ใช้สำหรับเวลาถอยหรือว่าเข้าออกในจุดที่มันคับแคบนะครับ
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าอันถนัดขับไม่ถนัดจอดค่ะ ไปดูข้างหลัง
<laughs> เนื่องจากเป็นรถราคาแพง
ค่ะ
ก็เขาจะทำเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ก็กดตรงนี้เลยปุ๊บ
โอ้
มันก็จะขึ้นมา
หนูจะได้ไม่ต้องแบบปึ้งแล้วก็แม่ถามว่าอัน ทำไมปิดเสียงดัง เฮ้ยเก็บรองเท้าได้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ก็เก็บเสื้อผ้าได้รองเท้าได้แล้วก็สเก็ตบอร์ดของเธอแหละแล้วก็
ข้างในก็เก็บสเก็ตบอร์ดได้
ชอบปลูกต้นไม้ก็เอาไอ้นี่ออกไปเป็นตัวบังออกไปแล้วก็จะเห็นพื้นที่ที่จะใส่
แล้วก็พับอุ้ย
กระถางต้นไม้ได้ ดีไซน์ของภายในของ Atto 3 เนี่ยเขาเรียกว่า dumbbell design ก็คือเหมือนกับที่ยกน้ำหนักเนี่ยดูดีไซน์ ของช่องแอร์
เอ้ยใช่เพราะว่าแอร์เขามีแบบ
ใช่ครับเหมือนดัมเบล มีเครื่องมือแก้เหงาด้วยเวลาเธอรถติดเนี่ยดู
ยังไงคะ
ข้างๆข้างล่างเนี่ยเป็นคล้ายๆกับสายกีตาร์เวลาอาเขียนรีวิวก็จะเรียกมันว่ากู่เจิ้งก็นี่ดูหน้าจอปั๊บ
เอ้ยปรับได้เอ้ยมันเลื่อนตามที่เราปรับเลย
ปรับได้ นี่ไปที่ home ค่ะแล้วก็ฟังก์ชันก็จะมี การใช้งานต่างๆที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เชื่อมต่อกับแอปต่างๆลองกดดู
โอ้ยนี่มันได้หมดเลยนะเป็นแบบ
เนี่ย ใช่นี่มีแอป
Apple CarPlay ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ
ใช่
Android ก็ใช้งานได้เหมือนกัน
Android ก็ได้ ค่ะแล้วก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการใช้งานของระบบต่างๆในรถ
หนูก็ยังแบบว่ารู้สึกว้าวกับการตกแต่งของเขาอยู่อะทุกๆอย่างเลยมันดูเหมือนเรานั่งยานอวกาศตอนเด็กๆอะที่มันเป็นของเล่นอะแต่อันนี้คือของจริงเลยดูหลังคาดิ
ค่ะ นี่ก็คือหลังคาที่อาบอกก็คือกระจก panoramic roof ก็สามารถที่จะกดเปิดได้
นี่แบบไฟฟ้าด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็น อันนี้ไฟฟ้าหมดค่ะอันนี้เป็นม่านบังแสงถ้าเราร้อนเราก็ปิดไว้นะคะ
อ๋อ เอ้ยมันก็ดีนะอันนี้ก็มีเกียร์อยู่ตรงนี้ก็ดูไม่งงดีหนูว่าคันนี้โอเคเลยแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่
คุณอาคะคันนี้ค่ะ
ค่ะ
F เลยไป
เดี๋ยวใจเย็นๆมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานเรื่องการซ่อมบำรุงที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้านิดหน่อย
เจอ อากำลังจะบอกว่า maintenance ถูก
ถูกกว่ารถยนต์สันดาปภายใน
เอ้ย
ประมาณ 30% ข้อสำคัญก็คืออย่าไปทำให้แบตเตอรี่มีปัญหาเช่นกระแทกฉีกขาดทำให้ ชิ้นส่วนของตัวที่มันปิดผลึกแบตอยู่เสียหายอันนั้นอาจจะมีค่าซ่อมที่จะต้องเปลี่ยนเฉพาะตัวหุ้มเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่
น่าค่ะตอนนี้เนี่ยเราดูรถแบรนด์จีนมา3แบรนด์แล้วนะคะเอาจริงสู้รถยุโรปได้ไหมคะ
ค่ะ ฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพรีเมียมหรือว่า luxury แต่ถามว่าสมรรถนะในการวิ่งเนี่ยรถบางรุ่นเนี่ยใกล้เคียงกัน
หนูอยากไปดูแล้วว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมี choice เยอะมากเลยอ่ะคุณอา
เดี๋ยวพาไปดูที่เหนือกว่านี้อีกนิดนึงซึ่งเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนแล้วนะครับโอเคครับไปดูกันค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยคันนี้เป็นรถที่แบบไม่ใช่รถจีน เป็นรถญี่ปุ่นคันแรกที่อาพามาดู
นี่ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Toyota Motor นะครับเป็นรุ่น BC4X
ค่ะ
ก็ทำขึ้นมาเพื่อรบคำสบประมาทที่ แฟนคลับทั่วโลกบ่นว่าทำไมแบรนด์ญี่ปุ่นไม่ไปทางรถไฟฟ้าสักทีนึง ผมบอกเลยว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เพียงแต่มันมีบางประเด็นที่ Toyota ยังไม่ก้าวข้ามผ่านรถยนต์สันดาปภายใน feeling ไม่แตกต่างจาก Lexus เลยบอกตามตรงเลยว่าขับดีมากมีมอเตอร์ไฟฟ้าประจำการอยู่ในรถคันนี้เนี่ยกำลังประมาณ218แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดของมอเตอร์อยู่ที่338นิวตันเมตรอัตราเร่ง0ถึง100ก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ 6.8 วินาทีนะครับระยะทางที่ Toyota เคลมมาเนี่ยประมาณ411 กิโลเมตรวิ่งจริงๆก็อยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกับระยะทางที่ Toyota เคลมมาครับ
คันนี้อยากได้อ่ะ
เห็นคันไหนก็ชอบไปหมดเลยนี่อาว่ามันเหมือน Lexus นะเนี่ยก็คือพวงมาลัยหน้าจอต่างๆนานาเนี่ยวัสดุเขาเนี่ยทำออกมาดีเลย
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นกล่องเก็บของค่ะข้างในเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์
เฮ้ย
wireless charger
ทำไมแบบ มันดูแบบล้ำมาก
ค่ะอันนี้ก็เป็นสวิตช์เกียร์หมุนไปทางด้านขวาก็เป็นเกียร์ D กดลงไปตรงกลางเป็น เกียร์ N แล้วก็หมุนไปทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยเป็นเกียร์ถอย
ดูแพงหุยกระจกก็ใหญ่ไฟก็ขาวเนี่ยช่อบมากเลยค่ะ
ใช
ไม่มีคันไหนที่อาพาไปดูแล้วหนูก็บอกว่าไม่ชอบเลยนะ หนูชอบทุกคัน
ไม่มีขนาดที่ไม่ชอบว่างั้นเถอะ
นี่แหละหนูกำลังลังเลอยู่ค่ะว่าจะเอายังไงดี คันนี้มีข้อดีเยอะเลยมีข้อเสียอะไรบ้างไหมอะอา
คันนี้เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวของเขาเลยก็คือราคามันสูงนะคะ 1,836,000 บาทค่อนข้างสูงแต่ก็ตอนนี้จองไปเต็มหมดแล้วต้องรอรถล็อกต่อไป Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี durability หรือความเชื่อมั่นของลูกค้าสูงมากอยู่ติดอันดับเบอร์ต้นๆของโลกความคงทนของรถเนี่ยเขา test แล้ว test อีกจนมั่นใจว่ารถเขาทนไม่มีอะไรที่ผิดพลาดแล้วเขาจึงจะปล่อยรถออกมาขายอันนี้คือเป็นข้อดีของแบรนด์เขาก็คือความคงทนทานแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงก็ไม่แพง
คือมันก็ หนูกำลังคำนวณอยู่ว่าราคา1.8 ล้านเนี่ย หนูจะใช้รถคันนี้ได้กี่ปีอะอา
1.8 ล้านเนี่ยโตโยต้ารับประกันแบตเตอรี่มากับระบบต่างๆเนี่ยเกือบ10 ปีนะครับคือมันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆเนี่ยเราใช้รถคันนี้ได้อย่างสบายใจเลยโดยที่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ย12-13 ปีอย่างสบายเลย
อาตีว่า 10 ปี
ครับ
10 ปี365 วัน 3,600แล้วมาหารกันหุย
ค่ะ
มันประหยัดมากเลยนะตกวันไม่กี่บาทอะ
ก็ประหยัด ใช่ที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยแบรนด์จีนทั้งหมดเนี่ย3แบรนด์เนี่ยกับแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์แรกที่เราพามาดูรถไฟฟ้าเนี่ยคันนี้เนี่ยช่วงล่างกับพวงมาลัยดีสุดเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างรูปทรงของ BC4X โอเคไหม
เหมือนยานอวกาศเลยอ่ะ
ก็รถไฟฟ้าก็จะเป็นอะไรที่ใส่มาเต็มๆมาให้ดูมีความทันสมัยฝาท้ายคันนี้คือทำงานด้วยไฟฟ้าแล้ว
โห
ค่ะก็พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางใช้ได้
หนูเอาคันนี้8 เดือน1 ปีหนูก็รอค่ะเพราะคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับหนูมากสวย
เราจะเอาทุกคันมันก็ไม่ไหวนะ มันเยอะนะเดี๋ยวพาไปดูที่สุดกว่านี้ดีกว่าถ้าอันขับนะ สวยจนไม่ละสายตาเลยทีเดียวเชียวแหละ
หมายถึงอันเหรอคะ
หมายถึงรถนะ
คุณอา นี่ดูให้หนูหรือว่าดูให้ตัวเองเนี่ย
ดูให้หนูแหละแต่ถ้าหนูขับคันนี้คงไม่มีใครกล้าจีบหนูอีกต่อไปเพราะราคามันเกือบ4
ทำไมอ่ะ
ล้านนะ นี่คือแบรนด์ Electric Premium ของ BMW นั่นก็คือ i X3 แล้วก็ X3
iX3 คือคันนี้เนี่ยชัวร์เหรออาว่าหนูขับแล้วคนจะมอง
คันนี้เนี่ยเข้าคอนเซปต์เลยก็คือขึ้นเขาลงห้วยไปได้ไกลระบบขับเคลื่อน4ล้อ X-Drive ราคาเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่3 ล้าน 3 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น3 ล้าน 6ละ
ชัวร์แน่ๆ
BM เนี่ยมันเป็นรถที่มี passion เยอะมากสำหรับ การขับขี่ feeling ก็คือรถจะคล่องตัวแล้วก็มีความแม่นยำเวลาเลี้ยวแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีโดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน4ล้อ X-Drive กระจังหน้าก็จะเป็นแบบปิดทึบชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า M Design ด้านข้างนี่ก็เป็นล้ออลอยเนี่ยก็คือใส่ล้อใหญ่ถึง20 นิ้วเลยนะครับค่ะ
อากำลังจะบอกอันว่าตัวเนี้ยคือตัวจบของรถไฟฟ้าที่เรามาดูกันวันนี้เหรอคะ
ยังค่ะถ้าตัวจบเนี่ยอยู่ข้างนู้นแต่กระเป๋าอาจะแหกซะก่อนนะคะคันนั้นเกือบ5 ล้านอันนั้นไม่ไหวเลยอันนั้นแรงมากเกินไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
โอเคไปค่ะ
นี่ก็เป็นภายในของเจ้า iX3 ที่อาพามาดูทัชสกรีนค่ะทัชได้เลย
หมุนเร็วมาก
ใช่ Activate เร็วมากค่ะอันนี้เป็นฟังก์ชันต่างๆที่เขาใส่เข้ามาให้เราแล้วก็มีเนมีอะไรครบหมดทุกอย่าง
หนูเข้ามาในห้องโดยสารรถคันนี้ที่เตะตาเลยคือสัญลักษณ์
ค่ะ
iX3 คือมันจ้าบมาก
iX3 ใช่ ใช่แล้วก็มีอีกแล้วเนี่ย
จ้าบที่รู้อายุเลย
Wireless Charger มีทุกคันคนรุ่นใหม่เนี่ยเอาชีวิตไปผูกกับโทรศัพท์ หน้าจอก็จะเป็นทั้งสัมผัสด้วยแล้วก็สั่งงานผ่าน iDrive iOS 7
สรุปหนูจะเอาดีไหมเนี่ยอาคันนี้ข้อดีข้อเสียเขามีอะไรยังไงบ้างอะคะ
คิดว่าในราคา 3,600,000 เนี่ยเราก็ได้จาก iX3 เยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ X-Drive วิ่งไกล 470 กิโลเมตร อัตราเร่งเร็วมากนะครับ ประมาณ 5.6 วินาที ความที่ BMW เนี่ยมีศูนย์บริการครอบคลุม
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ก็ครบตอบทุกโจทย์ไม่มีแบบอุดรอยรั่วทุกจุดที่หนูถามที่หนูอยากได้เลยอะ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะอาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ขาดอย่างเดียวค่ะอา
อะไรคะ แล้วเราทำงานอะไร
อืม
มีแฟนยัง
จริงๆหนูก็จะมาหาในงานนี้แหละค่ะอา
มีหนี้ไหม
เอาจริงๆก็ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ารูด
อ่ะ เดี๋ยว
อาจะซื้อให้หนูใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้อายังนั่งรถไฟฟ้ามาทำงานอยู่เลยนะอันสรุปแล้วก็ดูที่เงินในกระเป๋าของแอนนาว่ามันเหมาะกับรถคันไหนซื้อมาแล้วไม่มีภาระ ผูกพันกับมันเยอะจนไม่มีตังไปทำอย่างอื่นมาทิ้งให้กับรถคันนี้คันเดียวมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเหนื่อยเวลาใช้งานรถยนต์เพราะฉะนั้นเลือกคันที่เหมาะสมกับเงินในกระเป๋าของแอนนาค่ะ
หนูตัดสินใจไม่ได้แล้วค่ะหนูจะไม่ทนแล้วหนูหิวข้าวค่ะอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปช่วยอาปิดรายการนิดนึงก่อนสำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 นะครับก็จะมีไปตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับประตูเปิดยังไงประตูเปิดเที่ยงตรงครับปิด 4 ทุ่มของทุกวันนะครับเข้ามาดูงานกันได้เลยแล้วสถานที่จัดงานที่ไหนครับคุณหลาน
Impact เมืองทองธานีนะคะ Challenger 1-3 มากันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ
ไปกินข้าวกันอาไป
ไปกินข้าวกันหิวแล้วไป
ค่ะ ซื้อรถด้วยนะ
โอเค